สวัสดีพี่น้องจ๋ามามามาเฮ็ดไส้กรอกนำกันพี่น้อง อันนี้ไส้กรอกเนื้อเด้ออันนี้เนื้อผสม อันนี้หมูพี่น้องจ๋าเนื้อนี่สองโลสิมายัดไส้กรอกได้ใส่มาจากร้านเอเชียเนาะอันนี้อันเนื้อหมู เนื้อหมูสามโลใส่วุ้นเส้นพร้อมพี่น้องน้อยหนึ่งเบ้าแล้วก็เบ้าเนาะอันเนื้อหลายก็เข่าพี่น้องเขาน้อยเดียว อันนี้เครื่องปรุงผสม ผสมเรียบร้อยแล้วรสดีน้ำมันหอยซอสฝาเขียวพริกไทยผงชูรสเกลือเนาะพี่น้องมีกระแล้วกระเทียมเท่านี้แหละเครื่องปรุงใส่น้ำตาลนิดหน่อยเนาะพี่น้องวันนี้สิมายัดใส่เด้อพี่น้องบัดนี้มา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 ยัดซอยข่อยแน่รวมไปหมดแล้วสามโลห้าโลพี่น้องยัดเบิดมือแล้ววันนี้ยัดใส่ฝาขวดพี่น้องจ๋ารวยลายมามาซอยนะจ้ามาพี่น้องจ๋าอันนี้ได้ฝาขวดข่อยสิมายัดใส่กรอกนี่อันนี้ขวดเอาลูกส้มนี่ขวดบักดัวพี่น้องขวดน้ำฝรั่งนี่แหละน้ำมันนั่นนะน้ำคือน้ำโซดาเนาะน้ำมีแก๊สเนาะแก๊สอันนี้ใส่แล้วก็ยัดแบบนี้นะพี่น้องบ่มีเครื่องพี่น้องก็บ่ได้ใส่เครื่องบ่ได้ซื้อว่าเถาะเพราะว่าเฮ็ดไว้กินซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะนี่แล้วก็หมุนใส่ขึ้นมาสิได้พี่น้องจ๋านี่ดึงใส่ขึ้นมาใส่ปากขวดจังสิเห็นบ่นี่เอานี่จังสิมันสิไหลขึ้นมาเฮ็ดบ่ยากได้พี่น้องแต่ก็สงสัยเวลาแน่จักหน่อยหรอวะบ่ยากบ่ง่ายถ้าอยากกินดอก <laughs> เฮ็ดไปถาลูกชายลูกชายสิมายามเนาะลูกชายสิมายามอีแม่ก็เลยสิเฮ็ดใส่กรอกไปบัดนี้มื้องวดนี้เพิ่นสินั่งรถไฟมาเพิ่นบ่นั่งเครื่องบินเนาะก็เลยสิเฮ็ดไว้ถาเพิ่นหลายๆแล้วก็แบกไปกินหม้องเงินทำงานเนาะเพิ่นมาจากเอ่อมักไซเนี่ยพี่น้องพันแล้วอันนี้ตักนี่ใส่กรอกเนื้อเด้ข้าวน้อยๆพี่น้องมีแต่เนื้อล่ะตอนล้วนๆนี่เอาไม้จังซี่ก็ได้เด้อตะเกียบจังซี่ก็ได้แต่ว่าระวังอันข่อยถนัดจังซี่ถนัดหยังเตถนัดเอาด้ามมีดแต่ก็ข่อยสิเอาตะไคร้เนาะบ่ได้ซื้อตะไคร้สดมาเอาตะไคร้แง่ดีๆพี่น้องนี่รวยลายรวยลายจังซี่พี่น้องนี่นะขั้นสั้นเขาก็ม้วนอันนี้เด้อนี่ขอดบับเลยเฮ็ดเป็นสุคนอยู่ดอกเนาะจ้าอันนี้รสชาตินี่ตามใจเจ้าของเด้พี่น้องอันนี้ขั้นบ่สั่นก็เอาอันข่อยซื้ออันนี่ของมัดมัดฝรั่งเนาะทำกับขอบขั้นสั่นเขาก็เอาของมามัดไว้ขั้นบ่ขอดขอดก็ได้บ่ขอดก็ได้พี่น้องจ้าง่ายๆ ตัดปึ๊บ จะเฮ็ดให้ลูกชายห่อไปกินหม่องทำงานนำสันเด้ สันดอกว้าสันดอกว้า เนื้อ รวมเบิดนี่เฮ็ดงวนนี่หาโลพี่น้อง เฮ็ดไว้หลายๆแล้วเขาก็ใส่ช่องฟรีซได้สบายเลย นี่ แต่ว่ากับความว่าอัดของเป็นหยังคือเอานิ้วด้ามมีดข่อยมักด้ามมีด <laughs> จับระวังในหมูจอกแนวอื่นยัดก็ได้เด้อข่อยถนัดนี่เห็นว่าพี่น้องนี่ นี่ถ้ามันเป็นลมเขาก็เอาอันนี้ เสียบป๊อบ นี่เห็นลมออกแล้วนี่ ดีตัว เฮ็ดกินเอง รสชาติตามเจ้าใจเจ้าของเนี่ย เอารสชาติแบบใดก็เอาแบบนั้นเนาะก่อนสิเอามายัดกับซีมซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ซีมแบบใดเจเอาใส่อัน เอาใส่ไมโครเวฟติ้ง สุกแล้วก็มาซีมเอารสชาติแบบใดคันบ่มักก็ปรุงเอาเนาะซีมซะก่อนแดงค่อยยัด จังซี่ล่ะพี่น้องอยู่เมืองนอกเมืองนา เมืองนอกเมืองนา ทำกินเอง อยากกินแซ่บเฮ็ดกินเองเอารสชาติเจ้าของเนาะ ไปซื้อเพิ่นกับรสชาติเพิ่นจังว่าล่ะวะซื้อบ่อิ่ม นี่ ตอนคั่นใส่ถุงมืออยู่เด้อนี่เพิ่นว่าบ่ใส่เด้อนี่พี่น้องอันนี้มันได้ใส่ซ้อนมันก็เลยบ่ นี่เห็นบ่ เอาวิธียัดมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มันก็ไหลลงมานี่เขาก็เขาก็บีบรัดจังสิ เอาบัดนี้มาเบิ่งกันอีกทีเด้อพี่น้องเด้อข่อยเฮ็ด อีกก่อน มาดูกันอีกทีนะคะ ยัดแล้วพี่น้องจ้า ชั่วโมงหนึ่ง นี่ยัดเรียบร้อยแล้วอันนี้หมูเนาะหมูวุ้นเส้นก็มีหมูธรรมดาก็มีอันนี้เนื้อเนาะพี่น้องเนาะ ป้าปะนี้ บัดนี้มามัดเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ อันนี้เสียมามัดบัดนี้ อันนี้หมู เอามามัดเป็นข้อเป็นข้ออันนี้เนื้อพี่น้องจ๋าโอหลุด นะบัดนี้ไม่มัดมาเบิ่งวิธีมัดเป็นข้อเป็นข้อเนาะพี่น้องเนาะ พุ่น ได้หลายอยู่ มามัดพี่น้อง นี่เนื้อ ให้เป็นข้อ แบบนี้ก็ได้ ม้วนอันนี้ก็ได้ นะ นี่ได้ ได้ได้ ได้นี่เสื้อของฝรั่งเนาะสำหรับเฮ็ดแนวมัดแนวกินเนาะพี่น้องเนาะ บ้านเฮาเอาปอกฟาง ตัดเป็นขอเป็นขอแล้วแต่สิเอาแบบใดเนาะพี่น้อง นี่ขอใหญ่ขอหน่อยเป็นไส้กรอก ในขั้นมีร่มก็เอาอัน นั่นเสียบด้วยพี่น้อง นี่ มีลมก็เอา ค่อยเอากาประมาณนี้ เอาไม้จิ้มฟันเสียบจับจับจับก็ได้ นี่ขอไผขอมัน บ่ยากพี่น้อง นี่ นี่เสียสองทบก็ได้ ขอไผขอมัน ขอตัดจากก่อนเด้ นี่โอ้ยหอมแล้ว บัดนี้ก็เสียไปพึ่ง พึ่งแดดบ่มี ครึ้มฟ้าครึ้มฝนข่อยสิไปพึ่งหม่องอันแอร์ร้อนเนาะ หม่องแอร์ร้อน radiator พึ่งแอร์ร้อนให้มันกาบเพราะมันหนาวอยู่ ว่าสิร้อนก็บ่ทันได้ร้อนพี่น้อง ฝนตกซุมื้อก็เลยหนาว นี่พี่น้องจ๋าเป็นขอไผขอมัน มา บัดนี้เฮ็ดก่อนเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งกันอีกที เสร็จแล้วจ้าพี่น้องไส้กรอกอีสานไส้กรอกหมูเด้อค่ะเด้อมาเด้อมากินนำกันไส้กรอกหมู บัดนี้เสียวไปพึ่งแดดอันนี้ไส้กรอกเนื้อพี่น้องจ้าอาจจะเป็นสี เลี่ยๆจากหน่อยดำๆจากหน่อยเด้อ นี่ไส้กรอกเนื้อ มาเด้อค่ะมากินนำกัน ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อ มาเบิ่งอีกทีเวลามันแห้งเนาะ มา ทอดเนาะพี่น้องแซ่บๆไว้คืนหนึ่งพี่น้องพึ่งไว้ นี่ผลงานเป็นจังซี่แหละพี่น้องจ๋า มาเด้อมากินนำกันเด้อ นี่ไส้กรอกอีสานเนื้อ นี่ไส้กรอกวุ้นเส้นหมู แล้วก็ ธรรมดาเนาะไส้กรอกข้าวธรรมดามีแต่เนื้อพี่น้องเขาบ่หลาย อืมเน้นเนื้อล้วนๆนี่แต่แซ่บบ่ แต่แซ่บบ่พี่น้องจ๋ามาเด้อมากินนำกันขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ มากินนำกันค่ะ มาเด้อพี่น้องกินทอดไส้กรอกไส้กรอกวุ้นเส้นไส้กรอกข้าวไส้กรอกอีสานพี่น้อง บ่ต้องทางถามหาความมันเด้อใส่น้ำมัน <laughs> แซ่บแซ่บพี่น้องไส้กรอกเนื้อไส้กรอกหมู มื้อนี้พี่น้องมื้อนี้พี่น้องจ๋ามาเด้อมาเด้อ อืม แซ่บแซ่บ ไปซูซี่พอ
Mm, how you doing?
มามา